ดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันแล้วกับช่อง KAO RUBIK นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ครับน้องก็จะมาทำการสอนเล่นรูบิค2x2แบบละเอียด แล้วน้องก็จะบอก trick ในการเก็บชั้นที่ 1หรือการเก็บชั้นสีขาวให้เต็มด้วยนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยที่เราจะมาเริ่มสอนกันเลยนะครับผมก่อนอื่นน้องก็จะบอกขั้นตอนในการแก้รูบิค2x2ก่อนเลยครับผมจะมีทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันนะผมนั่นก็คือการทำหน้าขาวให้เต็มหรือเรียกง่ายๆว่าทำชั้นหนึ่งให้เต็มนั่นเองนะผมขั้นตอนที่2ก็คือทำสีเหลืองให้มันเหลือจุดเดียวนั่นเองนะครับผมก็คือทำสีเหลืองคือถ้าเป็นภาษาของรูบิค2x3ก็คือ ถ้าเป็นรูบิค2x3นั่นก็คือทำให้มันเป็นปลาตะเพียนนั่นเองนะครับผมปลาตะเพียนคืออะไรปลาตะเพียนให้มันเป็นปลาตะเพียนส่วนอันนี้ปลาตะเพียนของ2x2ก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับผม นี่คือปลาตะเพียนของ2x2ทำให้มันเป็นเหลือจุดเดียวอย่างนี้นั่นเองนะผมแล้วเราค่อยแก้ นะครับผมส่วนอีกขั้นตอนนึงก็คือทำเหลืองให้เต็มนั่นเองครับผมหลังจากที่เราทำปลาตะเพียนได้แล้วปุ๊บเราก็ทำเหลืองให้เต็มแล้วเราค่อยไปแก้ชั้นที่3หรือ POL นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยนะครับผมขั้นตอนการเล่นเนี่ยก็เหมือน3x3เลยนะครับผมแค่มันจะไม่มี center เพราะว่า3x3มันจะมี center ตรงนี้ส่วนอันนี้ไม่มี center นั่นเองนะครับผม มาคือถ้าใครเล่น3x3ไม่เป็นก็แนะนำให้เป็นฝึก3x3ก่อนแล้วค่อยมาฝึก2x2นะครับผมเพราะว่าพื้นฐานของ2x2มันก็มาจาก3x3นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปมั่วลูกกันก่อนนะครับผม <coughs> มา พอเรามั่วลูกเสร็จปุ๊บเราก็จะดูนะคะว่าชิ้นสีขาวเนี่ยคือชิ้นสีขาวคืออะไรชิ้นสีขาวก็คือชิ้นนี้ครับผม ทีนี้ นะครับผมหาชิ้นสีขาวทั้งหมดเราไม่ต้องสนใจนะครับเหลืองส้มอันเนี้ยไม่ต้องคิดนั่นเองนะผมให้เราหาชิ้นมุมเนี่ย ครับผมให้มันเป็นสีขาวมองไปนะครับผมอย่างเช่นอันนี้นะครับผมมันเจอสีขาวปุ๊บถ้า ก็เดี๋ยวนั้นก็จะอีกกรณีหนึ่งก็จะเซตให้กรณีหนึ่งกรณีที่หนึ่งในการที่เราจะเก็บก็คือกรณีที่ สีตัวเนี้ยมันตรงกันแล้วนั่นเองนะครับผมคือก่อนที่เราจะเก็บเนี่ยเราต้องทำอย่างเงี้ยถ้าสมมติอยู่อย่างนี้นะครับผมไม่สามารถเก็บได้นะครับผมถ้าเราเก็บมันจะผิดตำแหน่งนั่นเองนะครับผมเราก็ต้องดู ปุ๊บเราก็ต้องรู้นั่นเองนะครับผมว่า ให้มันทะแยงกันนั่นเองนะครับผม ให้มันทะแยงกันอย่างนี้ทะแยงกันคืออะไรคือมันจะมีตัวเขาเรียกว่า ตัวยึดนั่นเองนะครับผมหรือ center เรียกภาษาง่ายๆคือ center 2x2เราต้องยึดอันนึงไว้ก่อนนั่นก็คือถ้ามุมตัวนี้อันไหนที่มันเซตปุ๊บนั่นเรายึดเราก็ต้องยึดไว้ก่อนปุ๊บกรณีที่หนึ่งเราจะเก็บได้คือการทะแยงมุมมันเป็นทะแยงอย่างนี้นั่นเองนะครับผมถ้าสีขาวอยู่ด้านซ้ายให้เรา บิด ซ้ายขึ้นบนซ้ายซ้ายลงนั่นเองนะครับผมอย่างนี้เราก็จะเก็บได้แล้วปุ๊บ แต่ถ้าเรา เจอในกรณีที่สีขาวมันอยู่ด้านบนให้เราทำการใช้ผ้าสีขาวอย่างเงี้ยที่อยู่ด้านบนเนี้ยมันอยู่ด้านขวาให้ใช้ขวาขึ้นบนมาทางขวา ขออภัยผมขวาขึ้น บนไปทางขวา2ครั้งแล้วก็ขวาลงนั่นเองนะผมแต่ถ้าอยู่ด้านซ้ายแบบนี้ให้เราใช้ซ้ายขึ้นบนไปทางซ้าย2ครั้งซ้ายลงนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นการเซตแล้วค่อยเก็บอย่างนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวน้องก็จะทำกรณีที่2ให้ดู <coughs> กรณีที่2คืออะไร กรณีที่2ก็คือกรณีที่ มันอยู่อย่างนี้นะผมมันไม่ได้อยู่ทะแยงอย่างนี้นะมันไม่ได้อยู่ทะแยงอย่างนี้แต่มันอยู่อย่างนี้ ถามว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องเก็บอย่างนี้แล้วก็มาพลิกแล้วค่อยเก็บอย่างนี้นั่นเองครับผมเราไม่ต้องเก็บอย่างนั้นเลยนะครับผมพอเรารู้แล้วว่า คือเราต้องดูก่อนนะครับว่าอันเนี้ยเห็นไหมฮะคือถ้าเราเสียมันเนี้ยมันจะเสียเวลานะครับผมเราสามารถเก็บอย่างนี้เลยครับซ้ายขึ้น บนซ้ายซ้ายลงนั่นเองนะครับผม มันสามารถเก็บได้เลยนะครับผมเราไม่ต้องมัวไปพลิกแล้วค่อยเก็บนั่นเองครับผมเราสามารถ อย่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมปุ๊บอย่างนี้มันจะเร็วกว่านั่นเอง นะครับผมพอเราเจออย่างนี้ปุ๊บแล้วเรามาเจออีกกรณีหนึ่งคืออยู่ด้านซ้าย นะครับผมอันนี้เราอาจจะพลิกลูกได้หรือไม่พลิกลูกก็ได้แต่นั่นก็แนะนำว่าอย่าพลิกลูกนั่นเองนะครับผมถ้าเราอยู่ด้านซ้ายเนี่ยเราสามารถบิดมาด้านขวาแล้วเราก็แก้ อย่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม ถ้าในกรณีนี้มันอยู่อย่างนี้เราไม่สามารถเก็บอย่างที่นักบอกอย่างนี้ได้ นะครับผมเพราะว่ามันผิดเหลี่ยมนั่นเองผมถ้ากรณีที่จะเก็บแบบนี้นั่นเองนะครับผมมันจะอยู่อย่างนี้ นี่นะคะมันจะอยู่อย่างนี้นี่นะมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันถึงจะเก็บได้ อันนี้นะครับผมถือ หรือว่าถ้าเป็น อันนี้เดี๋ยวขอเซตแป๊บนึงนะ หรือว่าถ้าเป็น อันนี้นะครับผมก็คือมันอยู่อย่างนี้แต่มันต้องอยู่อย่างนี้เท่านั้นนะครับถึงจะเก็บแบบนี้ได้ นะครับแต่ถ้าใครเจอแบบ ทะแยงพอดีเราก็เก็บแบบธรรมดาไปเลย นะครับผมมาเดี๋ยวเราก็จะสอนอีกกรณีหนึ่งนะครับผมกรณีที่ <coughs> ตัวหลักไม่มี หนึ่งก็คือเราเจอแพรอย่างนี้แพรที่มันถูกเหมือน FCL นะคะเหมือน FCL ของ3คูณ3ก็คือ FCL มันเป็นอย่างนี้ถูกปะล่ะคะ FCL มันเป็นอย่างนี้มันเป็นแพรมันจะเป็นแพรอย่างนี้แล้วผมอันนี้มันก็เป็นแพรเหมือนกันซึ่ง <coughs> ถ้าเราจะหันหน้านี้ เราไม่ต้องไปเก็บแบบปุ๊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 บอย่างนี้ไม่ต้องครับเพราะมันเสียเวลาต้องเก็บทีละชิ้นแต่อันนี้พอมันแพรเสร็จปุ๊บเราบิด F ลงมามันก็จะเก็บได้เลย นะครับผมแต่ถ้าอันนี้ยังไม่เป็นแพรเราก็แก้ตามปกตินะครับผม อย่างนี้นั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสีขาวอยู่ด้านซ้ายให้เราใช้ซ้ายขึ้นบนทางซ้ายซ้ายลงแต่ถ้าสีขาวอยู่ด้านขวาให้เราใช้ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง นั่นเองนะครับผมและนี่คือหลักการของการเก็บชั้นที่1หรือทำสีขาวให้เต็มนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้ไปดูสูตรมาเพราะว่านักการเล่นสูตรนักแข่งจนลืมสูตร
ต่อเลยนะผม
beginner นั่นเองนะครับผมมาเลยมา ตราบใดที่เรายังเจอว่าเหลืองนี่ยังไม่เป็นจุดเดียวให้เราใช้สูตรนี้ผมขวาลง บนขวา หน้าทวน บนซ้าย หน้าตามขวาขึ้นนั่นเองนะผมพอเราใช้สูตรนี้ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นปลาตะเพียนทันทีนั่นเองนะครับผมก็เหมือน3 คูณ 3เลยนะเป็นปลาตะเพียนแต่แค่อันนี้มีเหลือจุดเดียวส่วนปลาตะเพียน3 คูณ 3มันน่าเป็นตาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะผมถ้าเป็น3 คูณ 3เราก็ต้องมองหาจุดใช่ไหมนั่นเองนะผม จุดอยู่ตรงไหนจุดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะผม2 คูณ 2ก็เหมือนกันผมแล้วคือเราก็ต้องหาจุดนั่นเองผมถ้าจุดอยู่ด้านซ้าย ให้เราใช้ซ้ายขึ้น บนซ้าย เอ้ยขออภัยผมซ้ายขึ้น บนขวาซ้ายลง บนขวาซ้ายขึ้น บนขวาสองรอบซ้ายลงนั่นเองนะผมเหลืองก็จะเต็มเป็นที่เรียบร้อยแต่ถ้าใครเจอสูตรที่ ปลาตะเพียนแล้วมีจุดอยู่ด้านขวาให้เราใช้ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลง บนซ้ายขวาขึ้น บนซ้ายสองรอบแล้วก็ขวาลงอาจจะทำให้เหลืองเต็มนั่นเองครับผม และเราก็มาถึง สูตรสุดท้ายที่เราจะทำให้รูบิกเต็มนั่นเองนะผมก็คือสูตรเก็บ PLL นั่นเองนะครับผม ถ้าสมมุติเราเจอหน้าเต็มนะมีหน้าเต็มหนึ่งหน้าแบบหน้าไหนก็ตามนะผมแต่ถ้ามีบาร์ตัวนี้ที่มันสีเดียวกัน อันนี้นะผมให้เราใช้สูตร คือเราต้องหันหน้าตรงเนี้ยที่มันมี แถบที่มันสีตรงกันนี้เขียวๆอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นบางกรณีมันเป็นส้มๆแดงๆนั่นเองนะผม อันนี้เป็นเขียวๆให้เราหันที่มันเป็นแถบๆเงี้ยไว้ด้านซ้าย เอาหน้าขาวไว้ด้านหน้า ให้เราใช้สูตร อย่างนี้นั่นเองนะผม ขวาลงสองครั้ง แล้วก็ ล่างสองล่างไปทางไหนก็ได้เนี่ยล่างไปทางขวาสองครั้ง แล้วก็ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง แล้วก็ล่างไปทางขวาสองครั้ง แล้วก็ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น ก็จะทำให้มันเต็มปุ๊บนะผมแล้วเราก็บิดปุ๊บอย่างนี้ และการ เล่นรูบิค2 2ก็จบลงเพียงเท่านี้นั่นเองเจออีกกรณีหนึ่งนั่นเองนะผม
และเราจะผม
อีกกรณีหนึ่งก็คือเราจะไม่มีหน้าเต็มเลยนะผมเราไม่มีหน้าเต็มให้เราใช้สูตรนี้นั่นเองครับผม อ่ะใช้สูตรนี้นะครับก็จะทำให้ หน้ามันเต็มเลยนะครับผม แต่ถ้าใครจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะผมแล้วแต่คุณจะเลือก เพราะมันมีอยู่สองสูตรนั่นเองนะผมถ้าไม่เจอหน้าเต็มอย่างนี้เราก็ใช้สูตรแบบเมื่อกี้นี้นั่นเลยผม โดยใช้สองรอบนั่นเองนะผม โดยใช้สองรอบ แต่ถ้าเป็นน้องก้าวน้องก้าวขอแนะนำว่าให้เราใช้แบบนี้ก่อนครับผม มันจะเร็วกว่าแล้วมันจะบิดถนัดกว่านั่นเองครับผมถ้าเราเจอหน้าเต็มอย่างนี้เราใช้อย่างนี้เลยนะครับผมน้องก็รู้สึกว่ามันจะดีกว่านั่นเองนะครับผมเพราะมันเร็วกว่าเยอะด้วยนะครับผมอ่ะแล้วการสอนรูบิค2 2ก็จบไปเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
และก็จบ
หลังจากที่เราได้สอนรูบิค2 2แบบละเอี ยดละเอียดไม่รู้จะละเอียดไปไหนนะครับ เครื่องปั่น10เครื่องไปเลยทีเดียวอันเองนะครับผม นั้นก็สอนแบบละเอียดมากมากของมากๆเลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครคิดว่ามันมีประโยชน์ก็กดติดตามมาเลยนะครับผมแต่ถ้าใครคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆให้กดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์กระทืบแชร์กระทืบกระทืบไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไปถึง100 sub นั่นเองนะครับผมเราจะไปถึง100 sub ด้วยกัน